วัตถุประสงค์ของชีวิต คือเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง ไม่ใช่เพื่อมาทำอย่างอื่น ใครทำความดีก็มีความสุขเป็นผล ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ส่วนผู้ที่ทำบาปอกุศลเอาไว้ ก็จะได้รับผลกรรม เสวยวิบากกรรมทุกข์ทรมาน บุญกุศลที่ทำไว้นะ ไม่ได้หนีหายไปไหนนะจ๊ะ จะติดตามตัวเราไปเนะ่ะ เหมือนเงาตามตัว บาปกรรมที่ทำเอาไว้ ก็เปรียบเสมือน ล้อเกวียนที่หมุนตามบทขยี้รอยเท้าโค ไม่มีใครสามารถจะหลีกพ้นบาปกรรมที่ได้ทำเอาไว้ พระพุทธองค์จึงสอนให้ละชั่วก่อน แล้วก็ทำความดีด้วยกาย วาจาใจ ทำจิตให้ผ่องใสอยู่เสมอ ให้ใจใสสะอาดบริสุทธิ์ จะได้พบที่พึ่งที่ระลึกภายใน คือพระรัตนตรัย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ ในติโลกุตรสูตรว่า อัฏฐาสิเม อากาสิเม ยาติมิตาสขาจเม เปตานังทักขินังทัชชา ปุเพกตมนุสรัง กุลบุตร เมื่อหวนระลึกถึงอุปการคุณ ที่ท่านทำแล้วในการก่อนว่า คนโน้นได้ให้สิ่งของแก่เราแล้ว คนโน้นได้ทำอุปการคุณแก่เราแล้ว ญาติมิตร และสหาย ได้ให้สิ่งของแก่เรา และได้ช่วยทำกิจของเราดังนี้ พึงให้ทักษิณาทานแก่เปรตทั้งหลาย ทักษิณาทานหมายถึง การทำบุญด้วยวัตถุสิ่งของแด่ภิกษุสงฆ์ แล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้วายชนปรารถนามากที่สุด เพราะบุญนั้น จะตามส่งผลให้หมู่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว แม้ตกไปในอบาย หากมีบุญมาก ก็สามารถส่งผล ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ในอบายได้ หรือหากบังเกิดในสุคติภูมิอยู่แล้ว ก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ญาติเหล่านั้นก็จะได้เป็นเจ้าของสมบัติใหญ่ ที่เราอุทิศไปให้ การทำบุญ และก็อุทิศส่วนกุศล แก่บุคคลผู้ละโลกไปแล้ว จึงเป็นหน้าที่ ของหมู่ญาติผู้ยังมีชีวิตอยู่ บางทีในสมัยที่ญาติของเราเนี่ย ยังมีชีวิตอยู่ เราอาจเห็นเขาใจดี คอยช่วยเหลือเราหลายอย่าง แต่ก็ไม่ทราบว่า ญาติของเราเนี่ย เคยประมาทพลาดพลั้ง ไปทำบาปอกุศลอะไรเอาไว้บ้าง ดวงบุญในตัวที่จะส่งผล ให้ได้ไปบังเกิดในสุคติสวรรค์ ก็ไม่ทราบว่า มีมากน้อยเพียงไร เพื่อความมั่นใจในการเดินทางไปสู่สัมปรายภพ ของหมู่ญาติ หรือเมื่อนึกถึงคุณความดีของท่านเหล่านั้น ก็ควรหาโอกาสทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับหมู่ญาติของเรานะจ๊ะ มีเรื่องเคยเกิดขึ้นในอดีต ในกัปที่เก้าสิบสอง แต่ภัทรกัปนี้ ได้มีพระโอรสสามพระองค์ ซึ่งเป็นพี่น้องกัน มีความศรัทธา เลื่อมใส อยากจะทำบุญใหญ่ ถวายสังฆทานตลอดสามเดือน กับพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าพุทธะ พร้อมด้วยพระอรหันตสาวก เนื่องจาก อยากได้บุญมาก คือ ผู้ให้ก็บริสุทธิ์ ผู้รับก็บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ทั้งทายกและปฏิคาหก สามพี่น้องจึงมอบหมายให้ขุนคลังน่ะ เป็นผู้ดูแลการเบิกจ่ายเงิน ในการสร้างมหาทานบารมี ส่วนพระโอรส ก็พากันนุ่งขาวห่มขาว สมาทานศีลแปด พร้อมกับบุรุษหนึ่งพันคน ได้พากันอุปถาก พระผู้มีพระภาคเจ้า และพระภิกษุสงฆ์ด้วยความเคารพ นายเสมียนเป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใส ได้ทำหน้าที่เป็นผู้จัดแจงมหาทาน ด้วยความเคารพ ท่านได้ชวนหมู่ญาติในชนบท พร้อมด้วยชาวบ้าน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน มาช่วยกันทำอาหาร แต่เนื่องจากหมู่ญาติและชาวบ้านบางกลุ่มนั้นไม่ได้มาเพราะมีศรัทธาทำอาหาร ทำอาหารไปก็แอบกินของพระไปด้วย เก็บตุนอาหารที่ดีๆเอาไว้ กลับไปกินที่บ้านบ้าง ส่วนผู้มีศรัทธาอยู่แล้ว ก็ตั้งใจถวายทานด้วยความเลื่อมใส เมื่อละจากอัตภาพนั้น พระโอรสสามพี่น้อง นายเสมียน และหมู่ญาติผู้ถวายทานด้วยความเคารพ ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ เสวยทิพยสมบัติอยู่เป็นเวลายาวนาน ส่วนผู้ที่ไม่เคารพในทาน ขโมยของที่จะถวายพระ ได้ไปบังเกิดเป็นสัตว์นรก เสวยความทุกข์ทรมาน เป็นเวลายาวนานเช่นกัน ครั้นมาในภัทรกัปนี้ เริ่มตั้งแต่ในสมัย ของพระกกุสันทะพุทธเจ้า หมู่ญาติของนายเสมียนได้พ้นจากสัตว์นรก มาเกิดเป็นเปรตผู้หิวโหย ส่วนเปรตญาติของนายเสมียนอยากพ้นจากอัตภาพนั้น จึงพากันเข้าไปเฝ้า พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ทูลถามว่า เมื่อไหร่จะพ้นจากอัตภาพเปรตนี้เสียที พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ท่านยังไม่พ้นในยุคนี้หรอก แต่ในอนาคต เมื่อแผ่นดินนี้เนี่ย หนาขึ้นหนึ่งโยชน์ จักมีพระโกนาคมนะพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้น ให้พวกท่านไปถามพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นเถิด พวกเปรตได้ฟังแล้วก็ปิติดีใจ รอคอยด้วยความหวัง ระคนกับความทุกข์ทรมาน ตั้งหน้าตั้งตารอคอยไป อีกหนึ่งพุทธันดร เมื่อแผ่นดินหนาขึ้นหนึ่งโยชน์ พระโกนาคมนพุทธเจ้า ได้เสด็จอุบัติขึ้น พวกเปรตก็พากันเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ ก็ได้รับคำตอบว่า ให้รอไปก่อน เมื่อใดแผ่นดินนี้หนาขึ้นหนึ่งโยชน์ แล้วจึงค่อยเข้าไปถามพระกัสสปะพุทธเจ้า เปรตก็อดทนรอไปอีกหนึ่งพุทธันดร ครั้นมาในยุคของพระกัสสปะพุทธเจ้า ก็ได้รับพยากรณ์ว่า ให้รอไปอีกหนึ่งพุทธันดร ญาติของท่าน ซึ่งเคยทำบุญร่วมกันมาในกัปที่เก้าสิบสอง แต่ภัทรกัปนี้ จะจุติจากสวรรค์มาเป็นพระราชา พระนามว่าพิมพิสาร เมื่อพระราชาทำบุญแล้ว จะอุทิศส่วนกุศลแก่พวกท่าน พวกเปรตได้ยินพุทธพยากรณ์เช่นนั้นก็ดีใจ เหมือนว่าตัวเอง จะได้พ้นจากความทุกข์ทรมานในวันรุ่งขึ้น ครั้นหนึ่งพุทธันดรผ่านไป พระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา ทรงอุบัติขึ้นในโลก ราชบุรุษทั้งสาม พร้อมด้วยบุรุษหนึ่งพันคน ได้จุติจากเทวโลก มาเกิดในสกุลพราหมณ์ ในแคว้นมคธรัฐ พากันบวชเป็นฤาษี เป็นชฎิลสามพี่น้อง ฝ่ายนายเสมียนได้เป็นพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อพระราชาได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ ก็มีดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน พร้อมด้วยข้าราชบริพาร สิบเอ็ดนหุต ทรงมีกุศลศรัทธาแรงกล้า ทรงถวายวิหารเวฬุวัน แด่พระพุทธเจ้า ซึ่งถือว่าเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา ส่วนพวกเปรตก็พากันมายืนล้อม ด้วยหวังว่า พระราชาจะอุทิศส่วนบุญให้ แต่พระราชาก็ไม่ได้อุทิศส่วนบุญ พวกเปรตเมื่อไม่ได้รับบุญก็พากันสิ้นหวัง ในเวลากลางคืน จึงพากันส่งเสียงร้องคร่ำครวญ น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่ง บริเวณใกล้ๆกับพระราชนิเวศ พระราชาทรงตกพระทัย ในเสียงที่โหยหวน หน้าขนพองสยองเกล้าเช่นนั้น รุ่งเช้าก็รีบเสด็จไปกราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อทรงทราบต้นสายปลายเหตุแล้ว ก็ได้ถวายทาน พร้อมกับอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่เปรต ผู้เคยเป็นญาติของพระองค์ ทันทีที่กล่าวคำอุทิศ ส่วนกุศลเสร็จ สะโบกรณีอันดารดาษด้วยดอกบัว ได้บังเกิดขึ้นแก่พวกเปรต เปรตพากันอาบและดื่ม ในสระโบกขรณีนั้น ได้ระงับความหิวกระหาย เป็นผู้มีกายงดงามดั่งทองคำ ของขบเคี้ยวของบริโภค และเสื้อผ้าอาภรณ์ที่พระองค์ทรงอุทิศให้ ก็กลายเป็นทิพยสมบัติ บังเกิดขึ้นมากมาย เพราะผู้มีพระภาคเจ้า ทรงบันดาลให้พระราชาได้ทอดพระเนตรเห็นเปรตด้วยตาเนื้อ พระราชาได้ทรงเห็นทิพยวิมาน และทิพยสมบัติมากมายของหมู่ญาติ ทำให้พระเจ้าพิมพิสารทรงปลื้มปิติมาก พระบรมศาสดาได้ตรัสสอนว่า ในเปรตวิสัย ไม่มีกสิกรรม ไม่มีการทำมาค้าขาย การซื้อการขายด้วยเงินตราก็ไม่มี หมู่สัตว์ผู้ทำกาละ ไปบังเกิดในเปรตวิสัยแล้ว ย่อมยังอัตภาพไปเป็นไป ด้วยทานที่ทายกให้ แล้วอุทิศให้จากมนุษยโลก เหมือนน้ำฝนตกลงไปในที่ดอน ย่อมไหลไปสู่ที่ลุ่มฉันใด ทานที่หมู่ญาติมิตรให้แล้วจากมนุษยโลกนี้เนี่ย ย่อมสำเร็จผลแก่เปรตทั้งหลายฉันนั้น เพราะฉะนั้น เมื่อเราหวนระลึกถึง อุปการคุณของผู้มีพระคุณ หรือบรรพบุรุษของเรา ที่เคยทำความดีกับเรา ก็ควรทำทักษิณาทาน อุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านเหล่านั้น เพราะบุญเท่านั้นน่ะ เป็นสิ่งที่หมู่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วน่ะ ปรารถนา และเป็นที่พึ่งทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ส่วนการร้องไห้เศร้าโศก พิไรลำพันธ์ อาลัยอาวรณ์ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร แก่ผู้ล่วงลับเลยนะจ๊ะ ญาติเหล่านั้นน่ะ จะรับรู้ได้ก็ต่อเมื่อ เราได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เท่านั้น โดยการทำทานก็ดี รักษาศีลหรือเจริญภาวนาก็ดี และแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ท่านนั่นแหละ จึงจะเป็นเสบียงสำคัญ ในการเดินทางในวัฏสงสาร ได้สะดวกสบายขึ้น เมื่อรู้จักหลักวิชาอย่างนี้แล้วเนี่ย เมื่อทำบุญแล้ว ก็ให้อุทิศส่วนบุญกุศล ไปให้หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลายนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกัน เหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต